สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายพรสิพาทอดไก่เผ็ดๆ ค่ะ มื้อนี้ฝรั่งเพิ่นสั่งรสเผ็ดๆ พะนะ ก็เลยมาเฮ็ดอันทอดไก่ให้เพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งเลยค่ะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเกลือ ซอสแม็กกี้ พริกไทย ตามด้วยผงปรุงรส น้ำตาล สู้ค่ะ นวด ให้เข้ากันเบาๆ ค่ะ พอนวดเสร็จพักไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ พอพัก 10 นาที แล้วก็ใส่แป้งสาลีและแป้งข้าวโพด เทลงไปคลุกเคล้า จะทำให้เนื้อไก่กรอบ กรอบนอกนุ่มในเลยค่ะ ทอดไก่ทำง่ายๆค่ะ แค่นี้ก็ได้ไก่ อร่อยแล้วค่ะ สีสันน่ากินเลยค่ะ